กฏแห่งกรรม เรื่อง ให้ทานที่ห่อด้วยศักดิ์ศรี มีผู้หญิงวัยกลางคนท่านหนึ่ง แต่งตัวดูภูมิฐานใส่เสื้อผ้าราคาแพงๆ เข้าไปในวัดเพื่อทำบุญถวายสังฆทาน เมื่อทำเสร็จแล้วก็เดินทางออกมาพอดีไปเจอกับคุณยายซึ่งมีอายุประมาณ80กว่าๆแล้วได้ยืนขายขนมเป็นขนมใส่ไส้ห่อด้วยใบตอง เธอได้ถามกับคุณยายขึ้นว่าขนมนี้ห่อละเท่าไหร่เนี่ยคุณยายได้บอกว่าห่อละ5 บาทจ้าผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า5 ห่อ20 บาทได้ไหมถ้าไม่ได้ฉันไม่เอานะ คุณยายท่านนั้นก็บอกว่าได้เลยจ้า เพราะว่าตั้งแต่เช้ามานี้ฉันยังขายไม่ได้เลยสักบาทเลย มีคุณนี่แหละที่มาซื้อก็ถือว่าเป็นการประเดิมแล้วล่ะ ฉันจะได้เงินไปเลี้ยงหลาน พอผู้หญิงคนนั้นซื้อขนมเสร็จก็นั่งรถมีคนขับรถให้ รถก็ราคาแพง ขับรถไปไหนไปภัตตาคารที่มีชื่อแห่งหนึ่งเพราะว่าได้นัดกับเพื่อนเอาไว้ ที่ร้านนั้นก็เป็นร้านอาหารที่หรูหรามากเธอก็สั่งอาหารสั่งของมากินกันแต่ละจานก็ราคาแพงทั้งนั้นกินนิดกินหน่อยไม่ได้กินเยอะอะไรอาหารที่สั่งมาก็เหลือเกือบจะทุกจาน จากนั้นเธอก็สั่งให้พนักงานมาเก็บเงิน เจ้าของร้านอาหารเดินออกมาคิดรวมราคาทั้งหมด800 บาท เธอก็ควักเงินให้ทันที 1,000 บาท แล้วก็บอกว่าเงินที่เหลือนี้ไม่ต้องทอน พูดง่ายๆคือให้ค่าทิป200 บาทให้กับเจ้าของร้านอาหารนี้แล้วเธอกับเพื่อนก็ออกจากร้านนั้นไป เรื่องแบบนี้มันน่าคิดไหมว่า กับคุณยายผู้ขายขนมใส่ไส้ท่านนั้นคุณนายคนนี้กดราคาแทนที่จะจ่าย25 บาทก็จ่ายแค่20 บาทเท่านั้นแต่กับเจ้าของร้านอาหาร เธอกลับใจใหญ่ให้ค่าทิปอีก200ดูมันขัดแย้งกันไหม กับคนที่เขาเดือดร้อนนั้นเธอกลับกดราคา แต่ว่ากับคนที่เรียกว่าไม่ขัดสนอะไรมากมาย แถมมีฐานะดีอีกด้วย เธอกลับมีใจเอื้อเฟื้อให้ หลายคนเป็นอย่างนี้ ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็อาจจะเป็นเพราะว่า คุณนายท่านนี้ต้องการแสดงอำนาจกับคนเล็กคนน้อยวิธีแสดงอำนาจอย่างหนึ่งก็คือ การกดราคา25ใช่ไหมเอา20 บาทพอถ้าไม่เอาฉันก็จะไม่ซื้อนี่ก็เรียกว่าเป็นการใช้อำนาจ แต่ว่ากับเจ้าของร้านหรูนั้นคุณนายท่านนี้ก็ต้องการสร้างภาพว่า ฉันนั้นเป็นคนที่มีน้ำใจออกมาให้เห็น สร้างภาพว่าฉันมีฐานะดี ให้ทิปทั้งทีตั้ง200 บาท อันนี้เป็นการสนองอัตตาทั้งสองกรณีเพราะว่าอัตตามันต้องการมีอำนาจเหนือผู้อื่น ว่าฉันนั้นเหนือกว่าฉันเก่งกว่าฉันใหญ่กว่า แต่ขณะเดียวกันกับคนที่ร่ำรวยด้วยกัน หรือคนที่มีฐานะดีหน่อยก็ต้องการแสดงภาพที่ว่า ฉันเป็นคนใจกว้างใจใหญ่นะ เราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นตอนที่ไปทำบุญถวายสังฆทานนั้น อาจจะถวายเป็นพันก็เป็นได้หรือว่าอาจจะถวายหลายๆพันเลย กับพระก็เต็มที่ แต่ว่ากับคนยากจนนั้นท่านกดราคา แม้แต่5 บาทก็ไม่ยอมควักให้ต่อราคาเหลือ20 บาทแทนที่จะจ่าย25หลายคนเป็นเช่นนี้ ตระหนี่ หรือว่ากดราคากับคนผู้ยากไร้เพราะเขาไม่มีทางปฏิเสธได้นั่นเอง มีคุณนายคนหนึ่งเป็นเจ้าของโรงงานกับคนงานนี้เธอกดราคาค่าแรงมาก ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำเสียด้วยอีกอ้างนู่นอ้างนี่แต่ว่าเวลาทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารถวายเงินเป็นล้าน อันนี้แสดงว่ามันมีความผิดปกติแล้ว ที่เรียกว่าที่ถวายเงินเป็นล้านนี้ก็เพื่อสร้างภาพนั่นเอง เดี๋ยวนี้ถวายอย่างเดียวไม่พอก็ต้องถ่ายรูปอีกด้วย แล้วก็โพสต์ขึ้น Facebook ก็มีกับแพลตฟอร์มต่างๆก็มี แล้วก็ติดป้ายว่าวันนี้ฉันได้บริจาคเงินสร้างโบสถ์สร้างวิหารด้วยเงินเท่านั้นเท่านี้ การทำบุญอย่างนี้มันไม่ได้ช่วยให้ลดกิเลสของตัวตนเองลงเลย และที่จริงไม่น่าจะเรียกว่าการทำบุญได้บุญ แต่เวลาที่ใช้เงินหรือเวลาเราจับจ่ายใช้สอยซื้ออะไรต่อมีอะไรนั้น บางทีมันเป็นการสนองกิเลสของตัวเราอย่างหนึ่งก็ได้ อย่างเช่นต้องการแสดงอำนาจกับคนยากคนจน เพราะว่าเขาไม่มีทางปฏิเสธหรือว่าจ้างให้ค่าแรงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนไทยแล้วอาจจะเป็นคนต่างด้าวก็กดราคาไว้ แต่ว่าเวลาทำบุญนั้นเต็มที่ หรือเวลาเลี้ยงอาหารเพื่อนนั้นไม่อั้นแถมมีทิปให้เป็นเงินหลายร้อยด้วยซ้ำไป อันนี้เพื่อสร้างภาพซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลดีกับจิตใจเลย เรื่องเช่นนี้ตรงกันข้าม มีผู้หญิงท่านหนึ่งเวลาท่านไปซื้อของไม่ว่าจะเป็นผู้ขายนั้น จะเป็นคุณลุงคุณป้าหรือว่าคุณยาย เธอจะไม่ต่อราคาใดๆเลยแถมบางทีให้มากกว่าราคาของที่ซื้อกันอีกด้วยซ้ำไปท่านเป็นอย่างนี้หลายครั้งวันหนึ่งลูกของเธอก็เลยถามคุณแม่ท่านนั้นว่า แม่ทำไมทำอย่างนี้ คุณแม่นั้นตอบว่า นี่แหละคือความเอื้อเฟื้อที่ห่อหุ้มด้วยศักดิ์ศรี หมายความว่าคือการให้ที่ช่วยให้ผู้รับนั้นรู้สึกมีศักดิ์ศรี คือคุณแม่คนนั้นคงอยากให้เปล่าๆไปเลยแต่มารู้ว่าถ้าให้เปล่าๆไปนั้น มันเป็นการสงเคราะห์ก็จริง แต่มันจะทำให้คนผู้รับนั้นไม่รู้สึกมีศักดิ์ศรีในตัวตน แต่ถ้าคนรับนั้นเขาได้เงินเพราะเขาได้ลงทุนหรือได้เงินเพราะน้ำพักน้ำแรงของตัวตนเองแล้ว มันก็จะทำให้เขานั้นรู้สึกว่ามีศักดิ์ศรีขึ้น ไม่ใช่แบมือขอของคนอื่นแต่อย่างเดียว เรื่องแบบนี้ ก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งได้ไปเห็นคุณยายขอทานอยู่ตรงสะพานเดินข้ามแถวศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง เธอเห็นก็เกิดความสงสารขึ้นมาทันทีแต่แทนที่เธอจะให้เงิน เธอกลับเดินกลับไปที่ห้างแล้วก็ไปซื้อน้ำอัดลมมา2 แพ็ค มันมีความหนักพอควรถึงจะหนักแต่ก็มีคนช่วยแบกมาให้คุณยายเธอนำน้ำอัดลม2 แพ็คไปทำไม ให้คุณยายเอาไปขายแทนที่จะมานั่งขอทานเปล่าๆ หรือว่าขอทานเฉยๆ ก็ให้ขายน้ำอัดลมนี้แหละแทนการขอฟรีๆ เงินที่คุณยายได้จากการค้าขายน้ำอัดลม2 แพ็คนั้น มันก็จะทำให้คุณยายนั้นมีความภาคภูมิใจที่ว่า มันเป็นเงินที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่ใช่ขอเปล่าๆเด็กสาวคนนั้นก็แอบเฝ้าดูอยู่ที่นั้น ไม่รู้ว่าวันนั้นเธอมีธุระอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เธอก็เฝ้าดูด้วยความห่วงใยคุณยาย แล้วก็ดีใจที่ยายนั้นขายน้ำได้หมดทั้ง2 แพ็ค เงินทั้งหมดนั้นคุณยายก็เอาไปเลยและแน่นอนว่าเป็นเงินที่คุณยายนั้นคงจะภูมิใจด้วยว่า ไม่ใช่เป็นเงินที่ได้จากการขอทานอย่างเดียว แต่ว่าเป็นเงินที่ได้จากการขายของ ซึ่งต่อไปแกก็คงจะมีความคิดที่ว่าถ้าจะเอาเงินถึงแม้จะไม่มีเด็กหรือว่าผู้หญิงคนนั้นมาให้ในวันต่อๆไป แต่ว่าเงินที่ได้จากการขายน้ำอัดลมในครั้งนั้นก็สามารถที่จะเป็นทุนให้คุณยายนั้นไปซื้อของมาขายต่อไปในวันรุ่งขึ้นได้ มันก็จะทำให้คุณยายรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง นี่ก็เป็นการช่วยที่มีเมตตา แล้วก็ทำให้เขานั้นมีศักดิ์ศรีอีกด้วย ไม่ได้ให้เปล่าๆจึงเรียกได้ว่าเป็นความเอื้อเฟื้อที่ห่อหุ้มด้วยศักดิ์ศรี คือได้ทั้งเงินและก็ได้ทั้งศักดิ์ศรี ซึ่งอันนี้เป็นวิธีการช่วยที่เรียกว่านอกจากมีเมตตาแล้วยังมีปัญญาอีกด้วย คือทำให้ผู้รับนั้นไม่ใช่แค่อิ่มท้องอย่างเดียวแต่อิ่มอกอิ่มใจอีกด้วย อิ่มใจเพราะว่าเขาได้รู้สึกว่า เงินที่ได้มานี้หรือเงินที่หามาได้นี้มันเกิดมาจากน้ำพักน้ำแรงของตนเองมันทำให้เขามีศักดิ์ศรี แต่ถ้าเรารู้จักช่วยคนแบบนี้บ้าง ก็อาจจะทำให้เกิดประโยชน์ทั้งกับผู้ให้และผู้รับ เป็นประโยชน์ที่ลึกซึ้งในทางจิตใจของเราและของผู้รับด้วยนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะนี้เป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ